ในส่วนของจันทบุรีเองเนี่ยนะครับในแต่ละวันตอนนี้ต้องยอมรับว่ามีผู้ที่ได้รับเชื้อโควิด
ครับ
-19 เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยวันนี้เองเนี่ยนะครับก็มีถึง
ครับ
72 รายนะครับที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทำให้โรงพยาบาลสนามรวมไปถึงทางโรงพยาบาลเนี่ยเตียงก็เกือบเต็มแล้ว
ครับ
นะในส่วนต่างๆก็ต้องช่วยกันครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองนะครับก็ออกมานะฮะประชุมด่วนวันนี้นะครับผนึกกำลังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนการทำงานป้องกันควบคุมสถานการณ์โควิด -19 เดินหน้าครับเพื่อที่จะปรับแผนการรักษารวมไปถึงมาตรการการป้องกันนะครับแล้วก็ออกมาตรการสั่งปิดตลาดนัด 14 วันเพื่อที่จะสกัดคลัสเตอร์ใหม่ ออกมาวอนครับประชาชนอยากให้ความร่วมมือเพื่อที่จะควบคุมการแพร่ระบาดหวังว่าภายใน 7 วันนี้ยอดผู้ติดเชื้อจะต้องลดลงครับ ที่ห้องประชุม 4 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยทางด้านของนายแพทย์อภิรักษ์พิสุทธิ์อาภรณ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีนายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด รวมไปถึงผู้นำท้องถิ่นนะครับในทุกอำเภอก็ร่วมประชุมซักซ้อมแนวทางการขับเคลื่อนมาตรการป้องกันและควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ผ่านด้วยระบบวิดีทัศน์ทางไกลนะครับ โดยที่ประชุมวันนี้เนี่ยมีการรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งผู้ติดเชื้อสะสมตอนนี้ของจังหวัดจันทบุรีอยู่ที่ 2,239 รายนะครับและมีผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งคลัสเตอร์สถานประกอบการคลัสเตอร์โรงงานแรงงานต่างด้าวหรือจะเป็นคลัสเตอร์ตลาดนัดนะครับ ซึ่ง จากคลัสเตอร์เหล่านี้เนี่ยนะครับก็ลามไปสู่ครอบครัวครับโดยจังหวัดเองก็มีการทำการตรวจเชิงรุกแล้วก็ประชุมวางแผนปรับมาตรการการรักษาพยาบาลการออกคำสั่งจังหวัดล่าสุด 2 ประกาศด้วยกันนะครับแต่ว่าการออกมาตรการออกมาเนี่ยบางทีประชาชนก็อาจจะ ไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของภาษาทางราชการ
บางส่วน ครับ
ท่านผู้ว่าวันนี้ก็มีการไลฟ์ด้วยนะครับแล้วก็อธิบายถึงมาตรการนะครับว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ยเป็นอย่างไรเพื่อสื่อสารให้ประชาชนได้เข้าใจมากขึ้น
ครับ อืม อา ครับ
นะครับเพื่อที่จะเป็นการควบคุมการแพร่ระบาดให้อยู่ในวงจำกัดนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการการควบคุมสถานที่การจัดกิจกรรมกิจการ ตั้งแต่ 27 กรกฎาคมเป็นต้นไป รวมไปถึงคำสั่งปิดตลาดนัดตลาดที่ดำเนินกิจการในลักษณะเคลื่อนที่หรือตลาดที่มีการขายเฉพาะตามวันเวลาที่กำหนดเป็นระยะเวลา 14 วันนะครับตั้งแต่
อืม
27 กรกฎาคมไปจนถึง 9 สิงหาคม
ครับ
ยกเว้นบริเวณที่จำหน่ายอาหารสดอาหารแห้ง อาหารสำเร็จรูปเพื่อนำกลับไปบริโภคที่อื่นนะครับหรือจะเป็นอาหารสัตว์หรือสินค้าบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตเท่านั้นนะครับโดยห้ามนั่งรับประทานในตลาดนัดและให้ดำเนินการตามมาตรการอย่างเคร่งครัดเพื่อที่จะหยุดการแพร่ระบาดและหวังว่าใน
ครับ
7 วันเนี่ยผู้ติดเชื้อจะต้องลดลงนะครับซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีก็เน้นย้ำครับให้ผู้นำท้องถิ่นทุกแห่งเนี่ยนะครับ
ครับ
ต้องช่วยกันนะครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนการทำงานดูแลรักษามาตรการการควบคุมป้องกันโควิด
อืม
-19 อย่างเข้มข้นมีการจัดตั้งศูนย์พักคอยการลงพื้นที่ดูแลตรวจสอบผู้ที่กักตัวในชุมชนการควบคุมการเข้าออกของประชาชนกลุ่มเสี่ยงและที่สำคัญต้องเอาจริงครับกับผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขเนื่องจากระบบการรักษาพยาบาลขณะนี้เริ่มตึงมือเตียงรักษาพยาบาลมีเหลือน้อยแล้วผู้ติดเชื้อเดลต้ามากขึ้น 40% การแพร่กระจายรวดเร็วอาการรุนแรงครับก็อยากให้ประชาชนรักษามาตรการของตนเองตามที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำอย่างเคร่งครัดนะครับเราไปฟังเสียงท่านผู้ว่าสุธีหน่อยครับ
ทีมครับ ผมไม่ได้เก่งคนเดียว
เรื่องของการจำหน่ายอาหารเนี่ยพยายามให้จบ4 ทุ่ม ร้านอาหารบวกกับสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตตลาดนัดกลางคืนตลาดโต้รุ่งถนนคนเดินร้านค้ารถเข็นแผงลอยต่างๆนะครับที่ขายนะครับถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็ขอเหอะตอนนี้นะฮะก็คือให้ปิด4 ทุ่มผู้ที่ พักพำนักอาศัยผู้ที่มีภูมิลำเนาก็คือคนจันทร์นะพูดง่ายๆคนจันทร์เนี่ยนะครับขอช่วงนี้ได้ไหมว่าขอความร่วมมือนะครับให้งดหรือชะลอนะครับ ให้งดหรือชะลอการเดินทางข้ามพื้นที่จังหวัดในช่วงนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัด 13 จังหวัดที่พูดถึงนี้นะครับเพื่อไม่ให้มีการแพร่ระบาดนะครับโดยใช้หลักแนวคิดคนจันทบุรีอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติหน่อยนะ
อืม